นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมที่ช่อง YouTube เช่นเคยนะครับ กับเรื่องราววัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อเดิม พระคณาจารย์ในจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำเอาวัตถุมงคล ของพระคณาจารย์ต่างๆเนี่ยมาสลับปรับเปลี่ยนกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาทำวิดีโอให้ ท่านได้ชมรูปลักษณะ ศิลปะรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำอยู่เป็นประจำประจำนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ เป็นวาระพิเศษนะครับ ผมได้มีดจาก อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์แถวบางตาหงายนะครับ แถวนั้นก็เมื่อสมัยก่อนนู้นนะ สมัยที่หลวงพ่อกวยท่านกำลังเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อเดิมท่านก็ มาพักอยู่ที่วัดบางตาหงายนะครับแล้วก็เดินทางไปเรียน วิชาอาคมกับหลวงพ่อเดิมอยู่หลายปีเลยทีเดียวนะครับ วิชาอาคมเกี่ยวกับเรื่องมีดเกี่ยวกับเรื่องพระคาถาอะไรต่างๆเนี่ยทำให้หลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านมีพระคาถาเข้มขลังมากนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านนั้นล้วนแต่มีประสบการณ์สูงเป็นที่ปรารถนาของผู้คนทั่วไปแล้วก็ เป็นพระคณาจารย์ในยุคปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยเป็นรูปถ่ายที่แพงที่สุดในในบรรดา พระเกจิคณาจารย์ในยุค ในยุคปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ยรูปถ่ายของท่านแพงมากนะครับ บานนึงนี่เป็นล้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วัตถุมงคลแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นของท่านเนี่ยราคาหลัก ราคาหลายแสนนะครับถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่มีปาฏิหาริย์มีอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายเลยทีเดียว และวันนี้ก็เป็น วาระพิเศษที่ผมจะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเรียกว่าเป็นมีดควานช้างยุคต้นขนาดใหญ่ของหลวงพ่อกวย มาให้กับท่านได้ชมนะครับผมได้มาจากแถวบรรพตพิสัยจากแถวบางตาหงายเนี่ยนะครับจากคนเฒ่าคนแก่ และก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นของหลวงพ่อเดิมวันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลของ ครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นะฮะอีกองค์หนึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับอีกองค์หนึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดชัยนาทเรียกว่าเป็น ลูกศิษย์ลูกหาเป็นครูบาอาจารย์กันนะครับ แต่พุทธคุณนั้นโอ้โหเข้มขลังทั้งคู่นะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้นะครับพี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผมนะครับก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก บางคนก็ ทวงมาว่าผมพูดเบอร์โทรไวไปนะครับ เพื่อเป็นการง่ายนะครับผมได้ทำหน้าปกวิดีโอนี้ถ้าใครจดไม่ทันก็ไปดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับผมจะแปะเบอร์โทรแล้วก็แปะ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ไว้ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แล้วก็มาพูดคุยกับผมได้เลยแต่หมายเหตุนะครับเวลาทักเข้ามาเนี่ย ห้ามถามเรื่องเก๊แท้ใช่ไม่ใช่ถึงไม่ถึงห้ามถามเด็ดขาดเพราะว่าผมไม่ตอบในเรื่องพวกนี้นะครับ มันมีปัญหามากมายก็ต้องบอกทุกวิดีโออย่างนี้แหละพี่น้องเก่าๆก็รำคาญ <laughs> พูดแต่เรื่องเดิมๆนะครับแต่ถ้าไม่พูดเนี่ยมามาวันละเป็นร้อยแน่นอนนะครับ ก็ต้องพูดให้กับพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกได้ได้รับทราบตรงนี้ว่าผมไม่ได้ ดูเรื่องเก๊แท้เก่าใหม่นะครับได้ทำ วิดีโอให้ศึกษาให้ดูว่าแบบไหนเก่าแบบไหนใหม่แบบไหนเทปแบบไหนแท้แบบไหนเก๊ศิลปะของ มีดในยุคนั้นควรจะเป็นอย่างไรกรรมวิธีในยุคนั้นควรจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็ทำไว้ในวิดีโอนะครับ พยายามช่วยเหลือตัวเองนะให้ได้นะครับอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะพึ่งตนเองให้ได้นะครับ เรารู้เก๊แท้จากคนอื่นนั้นก็ไม่เท่ากับรู้จากปากของเรา ไม่เท่ากับรู้กับใจของเรานะฮะถ้าเรารู้แล้วเนี่ยมันหมดสงสัยนะฮะแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยหรือว่าไปรู้จากคนอื่นเนี่ยมันก็แกว่งไปแกว่งมาเสียหายนะครับ โอเคเรามาชม มีดหลวงพ่อกวยก่อนก็แล้วกันนะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับ มีดเล่มนี้ ผมได้มาจาก อำเภอบรรพตพิสัยนะครับแถวบางตาหงายจากคนเฒ่าคนแก่นะครับที่เก็บกันมา นานเลยทีเดียวนะครับเป็นมีดที่มีความคลาสสิกและมีความอลังการพอสมควรนะครับเป็นถือว่าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนะครับ มีดเล่มนี้เฉพาะใบมีดเนี่ยสิบสองนิ้วถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเป็นมีดควานช้างนะครับ รวมด้ามรวมฝักนี่ยี่สิบนิ้วนะฮะ เรียกว่าเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับแต่มีความพิเศษ มีความพิเศษก็คือ บริเวณด้ามเนี่ย จารึก อักษรจีนไว้แล้วก็มีรูปวาดแบบ ศิลปะของชาวจีนนะครับ ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่ามีดเล่มนี้เนี่ย น่าจะเป็น อของตระกูลที่เป็นชาวจีนนะครับ แล้วก็มีความอลังการนะฮะที่ด้ามนี่ก็จะเป็น โลหะทองเหลืองหุ้มไว้ทำงดงามนะฮะ ทำเป็นรูปพญาอินทรีแล้วก็มีพวก แก้วอะไรเนี่ยพวกแก้วที่สีชมพูอะไรพวกนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามทั้งด้ามสวยงามทั้งใบมีดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้ามเนี่ยทำมาจากกระดูกช้างนะฮะกระดูกช้างวิธีการดูกระดูกเนี่ย วิธีการดูกระดูกนี่เราก็ต้อง ซูมไม่ได้อีกเอ๊เป็นอะไร เนี่ยมันจะมีรอยจุดดำๆมีรูคุ้มขนดำๆแบบนี้นะครับ เนี่ย รูจุดดำๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นกระดูกอันนี้เป็นกระดูกช้างนะครับแต่เขา แกะลายเนี่ยแกะลายเป็นของ ศิลปะของชาวจีนนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าต้นกำเนิดนะอาจจะมาจาก คนจีนนะครับ เพราะนครสวรรค์หรือปากน้ำโพเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนจีนอพยพมาอยู่เยอะนะครับอย่างเช่นเราจะดูประเพณีเนี่ยประเพณีแห่มังกรอะไรเงี้ยนะฮะใน ในเทศกาลจีนนะครับคนจีนมาอยู่เยอะเนื่องจากว่า ปากน้ำโพหรือว่านครสวรรค์เนี่ย เป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับการเดินทางสมัยก่อนโน้นคนจีนก็อพยพมาตามแม่น้ำนะฮะล่องเรือสำเภามาเพราะฉะนั้นเมืองที่อยู่ตามชาย ชายฝั่งแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีชาวจีน มาอาศัยอยู่เยอะนะครับอย่างเช่น พยุหคีรีเนี่ยก็เป็นเมือง เป็นเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำนะฮะเนี่ยก็ ชาวจีนอพยพมาเยอะก็จึงไม่แปลกนะครับศิลปะต่างๆเนี่ยมีของชาวจีนผสมอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นกระดูกช้างขนาดใหญ่นะครับแกะลวดลายสวยงาม ส่วนฝัก กับปลอกรัดกันมีดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตเก่านะครับอลูมิเนียมขาปิ่นโตเก่าอย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ ตรงฝักนี่ก็แกะสลักเป็นรูปหนุมาน แกะสลักเป็นรูปหนุมานซึ่งเป็นศิลปะของหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ยเป็นหนุมานแล้วก็มีอักขระคาถาเต็มไปหมดนะครับ พวกอลูมิเนียมขาปิ่นโตนี้ก็จะเก่าคร่ำคร่าเลยทีเดียวนะครับ มีดเล่มนี้ มีอายุต่ำกว่าปีพศสองพันห้าร้อยนะครับอาจจะประมาณปีพศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบ ประมาณนั้นเลยนะฮะ มีดน่าจะมีอายุประมาณเกินเจ็ดสิบปีนะครับ เกินเจ็ดสิบปีนะมีดเล่มนี้นะครับ หลวงพ่อกวยนี่ท่านกลับมา ท่านกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัด บ้านแคหรือวัดโฆสิตารามเนี่ยในยุคปีพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ในยุคสงครามโลกเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยไม้ก็จะเป็นไม้พยุงมั้งครับ นึกไม่ออกบอกพยุงไว้ก่อนนะครับ <laughs> นะครับ เนี่ยดูความเก่านะเป็นของคนเฒ่าคนแก่นะครับมีดเล่มนี้เก็บไว้อย่างดีเนื่องจากว่ามีขนาดใหญ่มากมีขนาดใหญ่มากนะครับเราดูลวดลายเนี่ย เราดูลวดลายเนี่ยฮะเอ็มวันนี้วิดีโอเนี่ยมันซูมไม่ได้นะครับ อาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู ให้ดูฝักมีดนะครับ เนี่ยด้านในนี่เก่านะครับเป็นเป็นอลูมิเนียมเก่านะครับขาบินโตและแกะลายนะครับแกะลายเป็นแบบกระหนกพวกลายไทยอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นการตีพับ แบบบ้านๆแบบคนโบราณนะครับ งดงามนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดครูนะครับต้องบอกว่าเป็นมีดครูเลยนะขนาดใหญ่เลยนะครับ มีดขนาดใหญ่อย่างนี้ไม่ได้เจอได้ง่ายๆเลยนะฮะใหญ่มากประมาณยี่สิบนิ้วนะเป็นมีดควานช้างจริงๆนะครับ ส่วนโลหะ นี่ตรงกันมีด เอ๊วันนี้วิดีโอเป็นอะไรไม่รู้นะครับซูมไม่ได้เลยนะครับ ก็อาจจะ ใช้กล้องคนละตัวนะฮะ ก็เลยติดขัดนะครับ ตรงนี้ตอกอักขระคาถาว่าอิสวาสุหัวใจพระรัตนตรัยแล้วก็ เป็นมีดปู่เพชรพญาธรนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยเลยนะครับเหล็กนี้เป็นเหล็กขาวนะครับเป็นเหล็กขาวแบบนี้ เนี่ยเหล็กขาวนะครับ นี่การตอกลายลายปู่เพชรพญาธรนะครับ เป็นการตอกลายเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เฉพาะใบมีดนี่สิบสองนิ้วถือว่าหนึ่งฟุตเลยนะครับใบมีดนี่หนึ่งฟุตเลยเป็นมีดขนาดใหญ่จริงๆนะครับแล้วหลวงพ่อกวยนี่ต้องบอกว่าประสบการณ์สูงมากนะครับ มีดของท่านนี่มีราคาแพงนะครับ มีดบางเล่มนี่ต้องบอกว่าราคาหลักแสนเลยเหมือนกันนะครับมีดบางเล่มที่เป็นด้ามงาฝักงาอะไรพวกนั้นนะครับ เห็นประมูลกันนี่โอ้โหราคาแพงมากนะครับ ท่านท่านลองดูนะครับว่ามีดเล่มนี้มีความคลาสสิกประมาณไหนนะครับ คลาสสิกมาก เดี๋ยวผมกำลังจะเพิ่มแสงเอ อ่า โอเค แสงเยอะเกินไปหรือเปล่า นี่นะครับเป็นปู่เพชรพญาธรนะครับเป็นเหล็กหนาหนาหนักเลยนะครับมีดเล่มนี้แล้วก็ ด้ามเนี่ยเป็น กระดูกช้างนะครับแต่ว่ากระดูกช้างนี่ทำสวยมากนะครับ ดูนะฮะด้าม ปลายด้ามนี่ก็อุดด้วยโลหะทองเหลืองนะครับทองเหลืองเป็นทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอ่อเป็นลวดลายอลังการเลยทีเดียวมีดเล่มนี้ถูกสั่งสร้างพิเศษเลยนะครับ สั่งสร้างพิเศษ นั่นแสดงถึงความที่มีความศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อกวยเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็มีดมีความแน่นมีความเก่ามีความคลาสสิก มีดเล่มนี้อายุเกินเจ็ดสิบปีนะครับ เกินเจ็ดสิบปี นี่ ไม่ใช่มีดในยุคปลายๆนะครับเป็นมีดในยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่ด้วยเป็นขนาดควานช้าง มีดอย่างนี้คงจะพกติดตัวยากนะครับเนื่องจากว่ามีความหนักมีความยาวใหญ่นะครับ เหล็กดีมากนะครับเหล็กนี่เป็นเหล็ก อย่างเนี้ยเหล็กดีมากนะครับ เนื่องจากว่ากล้องมันซูมไม่ได้นะครับ วันนี้อาจจะติดขัดหลายอย่างนะครับและอย่างหนึ่งผมก็ทำวิดีโอนี้อยู่ต่างจังหวัด ก็จะมีเสียงนกเสียงกาเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงหมาเสียงการก่อสร้าง จะเข้ามาในวิดีโออยู่เรื่อยๆนะครับก็ต้องขออภัยถ้าหากว่า ทำให้ผู้ชมรำคาญนะครับเนื่องจากว่ามัน ผมมาดูการสร้างบ้านสวนอยู่มันยังไม่เสร็จนะครับเสียงก็เลยเข้ามารบกวนนะครับประมาณนี้ ก็ เจตนาก็อยากจะเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะ สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงนะครับโดยเฉพาะสายหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับผมก็นำมาให้ท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆและท่านดูศิลปะของของช่างนะฮะดูความเรียบร้อยของใบมีดนะฮะ ดูการตอกปู่เพชรพญาธรงดงามเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยเลยทีเดียวนะครับ หลวงพ่อกวย ท่านจะมี วัตถุมงคลของท่านจะเด่นเด่นไปในในในทุกทางโดยเฉพาะเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ ใครติดขัดเรื่องการงานใครติดตัดใครติดขัดเรื่องธุรกิจอะไรเนี่ยไปบนบานสาวศาลกล่าวนะครับไปบนบานศาลกล่าวนะ ก็จะได้สมความปรารถนาเป็นส่วนมากเราจะสังเกตว่าที่วัดหลวงพ่อกวยจะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนไปแก้บน ไปแก้บนยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์นี่รถเต็มหน้าวัดเลยนะครับคนไป ไปขอแล้วได้ตามความประสงค์นะนะฮะแล้วก็เอาไปแก้บนกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไปกราบ สรีระร่างของหลวงพ่อกวยที่ยังไม่ได้เผานะครับ แล้วก็ รูปหล่อของท่านที่อยู่ตรง มณฑปหน้าวัดน่ะในวัดนะครับ และบางทีก็ไปดูพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ตรง ตรงในวัดด้วยนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อกวยเยอะเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยมีดเล่มนี้เป็นมีดที่สวยนะฮะเฉพาะใบมีดนี่สิบสองนิ้วนะครับ นี่สิบสองนิ้วขนาดใหญ่ นี่สิบสองนิ้วเลยนะครับมีดเล่มนี้สิบสองนิ้วเลยนะครับ ใหญ่มากรวมด้ามแล้วฝักนี้ยี่สิบนิ้วถือว่าเป็นมีดที่พบเจอได้ยากนะครับมีความสวยงามอลังการและก็มีศิลปะของลูกศิษย์ชาวจีนด้วยนะครับแกะสลักไว้ที่ด้ามนะครับ แกะสลักไว้ที่ด้ามอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีรอยจานอยู่ตรง รอยจานอยู่ที่ รอยจานอยู่ที่ตรงเนี้ยเป็นรูปหนุมานเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นรูปหนุมานแล้วก็แกะ จานอักขระคาถาไว้เต็มทั้งสองฝั่ง นี่นะครับเป็นรูปหนุมาน กำลังเหาะเนี่ยนะครับกำลังเหาะนี่นะเป็นรูปหนุมานกำลังเหาะเนี่ยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับจานอักขระไว้ทั้งสองด้านเลยแล้วก็ความเก่าของโลหะเนี่ยบ่งบอกถึงอายุได้ว่าอายุเนี่ยเกินสิบประมาณเจ็ดสิบปีนะฮะเกินประมาณเจ็ดสิบปีเลยนะครับมีดเล่มนี้ ยังสมบูรณ์นะครับ โลหะไม่ได้ขาดเลยแม้แต่แม้แต่ข้อเดียวนะครับแล้วก็มีความแน่นมีความสมบูรณ์มากมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดถือว่าเป็นมีดครูขนาดใหญ่นะครับ น่าสะสมไว้เนื่องจากว่า หลวงพ่อกวยเนี่ยท่าน เด่นทางโชคลาภมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานติดขัดเนี่ย บนบานศาลกล่าวบอกอธิษฐานบอกท่านก็มักจะได้สมประสงค์นะครับประสบการณ์ในเรื่องนี้สูงเลยทีเดียวนะครับมีเรื่องเล่าเยอะนะครับ มีเรื่องเล่าเยอะมากนี่มีดเล่มนี้นะครับสวยงามถึงจะเป็นกระดูกช้างก็จริงนะครับ แต่ว่าทำสวยมากนะครับเป็นกระดูกช้างแต่ว่าสวยมากเห็นไหมครับ ดูสิครับ อักขระจีน เราก็อ่านไม่ออกหรอกฮะดูแต่รู้ว่าเป็นศิลปะของคนจีนนะครับ เนี่ยความเก่าของโลหะที่เป็นพวกอลูมิเนียมความเก่าของใบมีดที่เป็นเหล็กขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับมีดเล่มนี้ถือว่าเป็นมีดที่สวยงามมากนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับมีดเล่มนี้ได้มาจากคนเฒ่าคนแก่แถว บรรพตพิสัยแถวบางตาหงายนะครับที่เป็นถิ่นที่หลวงพ่อกวยท่านไปอยู่ที่นั่นนะครับท่านไปอยู่ที่นั่นมาก่อนนะครับเราเลยเห็นมีดในยุคต้นๆของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีอยู่ที่นั่นเยอะนะครับ โอเคมาดูมีดอีกเล่มหนึ่งเป็นมีดของอาจารย์หลวงพ่อกวยก็คือมีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีดเล่มนี้ เป็นมีดขนาดเล็กขนาดประมาณสักห้านิ้วนะฮะประมาณสักห้านิ้วขนาดปากกานี้นะครับ มีดเล่มนี้ผมได้มาจากสหกรณ์โรงน้ำตาลอยู่หลังวัดหนองโพนะฮะเป็นของชาวบ้าน ที่เก็บกันมาเก่าแก่เนื่องจากว่าที่รัดฝักเนี่ย มันขาดมันไม่สมบูรณ์นะครับผมก็เลยส่งไปรัดหวายไว้ ส่งไปรัดหวายไว้ใหม่นะครับก็เลยมีความแน่นหนาขึ้นมานะครับ มีดเล่มนี้มีขนาดเล็กประมาณห้านิ้วขนาดปากกานะครับเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควเป็นอาจารย์หลวงพ่อกวยนะครับ ถือว่าเป็นมีดหมออันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับเป็นหนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เอกอุมากนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เรื่องอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ แล้วก็สามารถถอนเรื่องคุณไสยมนต์ดำป้องกันการถูกกระทำจากคุณผีคุณคนแล้วแล้วก็สำหรับการติดต่อพูดคุยค้าขายอะไรต่างๆนี่ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับถ้าปฏิบัติดี ปฏิบัติดีสวดมนต์อยู่เป็นประจำนะครับทำพิธีอยู่เป็นประจำเนี่ยระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เดินตามศีลตามธรรมเนี่ยชีวิตเจริญทุกคนนะฮะชีวิตเจริญทุกคนสำหรับ สายพระเกจิหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับสายลูกศิษย์สายหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับก็ถือว่าผมจะสังเกตจากคนรอบข้างผมนะครับที่ เป็นทีมงานผมก็ดีเป็นคนที่ผมรู้จักก็ดีเนี่ยนะครับ บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงปู่สุขอะไรพวกนี้นะครับหลวงพ่อลุ่งอะไรพวกนี้นะครับ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทุกคนนะฮะบางคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมานี่ชีวิตไม่เคยดีขึ้นเลยนะครับติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่นอยู่เป็นประจำนะครับตั้งแต่มา บูชาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติที่ท่าน ที่ท่านเคยประพฤติปฏิบัติมาเราเป็นลูกศิษย์เราก็เดินตามรอยของท่าน ชีวิตเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะฮะไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่นะครับ ผมมีเด็กที่รู้จักคนหนึ่งนะฮะอายุประมาณสิบหกปีนะ กำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะฮะกำลังเรียนหนังสืออยู่นะ เขาทำธุรกิจออนไลน์ด้วยนะครับ ปรากฏว่าเด็กคนนี้เนี่ย รายได้ของเขาเนี่ยปัจจุบันนี้นะ รายได้นี่หกหลักเลยนะครับรายได้หกหลักในขณะที่เขาเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะ แต่ก่อนนี้ก็เป็นเด็กที่ เกเรคบเพื่อนนะฮะเด็กแว้นนะครับ ต่อมานี่ก็ มาเจอกับผมผมก็พาไปวัดหลวงพ่อเดิมพาไป ฝากตัวให้อธิษฐานฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อเดิมที่รูปหล่อของท่านนะครับ พาไปวัดหนองโพบ่อยๆพาไปวัดหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยบ่อยๆ ก็ปรากฏว่าเด็กคนนี้ นิสัยก็ผิดไปนะครับเหล้าบุหรี่ไม่เที่ยวนะฮะกับเป็นคนที่ สวดมนต์ภาวนาแล้วก็หลงไหลเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ ก็เลยคลุกอยู่แต่แต่อย่างเงี้ยรายได้ของเขาที่ทำออนไลน์นะครับ บางเดือนนี่โอ้โหรายได้เยอะมากนะครับต้องบอกว่าหกหลักนะฮะ รายได้หกหลักเลยนะสำหรับเด็กคนนี้นะฮะอายุสิบหกปีเท่านั้นนะแต่มีรายได้นี่มีเงินเก็บนี่มีทรัพย์สินนี่เป็นล้านล้านนะฮะเป็นล้านล้านเลยนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเด็กที่อายุสิบหกปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นการประพฤติปฏิบัติดีขึ้นไม่เกเร แล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะทีมงานของผมนะคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับ ชีวิตเปลี่ยนดีหมดทุกคนนะฮะแต่ก่อนติดขัดทุกข์ยากนะครับ ชีวิตดีหมด นะฮะขอให้มีความศรัทธาจริงๆ นะครับปิดรูรั่วของเราให้ได้คำว่าปิดรูรั่วเนี่ยบางทีทรัพย์สินที่เราได้มารั่วไปทางเล่นการพนันรั่วไปทางเที่ยวเตะรั่วไปทางที่มันอะไรประเภทนี้นะครับ ตัวเราก็เปรียบเสมือนถังน้ำเนี่ยนะครับไอ้ทรัพย์สินที่เราหามาได้ก็เปรียบเหมือนน้ำแต่ถ้าเรายังรั่วเนี่ยหามาเท่าไหร่มันก็รั่วหมดนะเพราะฉะนั้นต้องปิดรูรั่วที่ตัวเราให้ได้ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ชีวิตดีขึ้นทุกคนนะครับชีวิตดีขึ้นทุกคน อันนี้ก็คือเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ บางคนนี่เจ็บป่วย เจ็บป่วยออดออดแอดแอดสุขภาพร่างกายก็ดีบางคนหมอหมอบอกว่ามีการเสี่ยงที่จะเป็นอัมพาตนอนติดเตียง ก็ ปัจจุบันนี้มันหายไปแบบอัศจรรย์นะฮะเป็นพวกกระดูกคอเคลื่อนอะไรพวกนี้นะครับกระดูกผุเขาบอกว่า จะต้องไป ทำกายภาพบำบัดไปอะไรนะ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้หายไปยังไงก็ไม่รู้ <laughs> หายไปยังไงหายมาร่างกายแข็งแรงเออก็มันก็แปลกนะแปลกมากๆนะครับ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะขนาดเล็กนะเป็นมีดที่ผมได้มาจาก แถวโรงน้ำตาลหนองโพนะครับสหกรณ์โรงน้ำตาลหนองโพจากคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเก็บกันมานะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดขนาดเล็กนะเป็นมีดยุคต้นๆเป็นมีดยุคต้นๆนี่เล็กมาก ลายเสมาใบโพนะฮะลายเสมาใบโพเต็มใบเนื่องจากว่าวันนี้วิดีโอ อ๋อวิดีโอมัน ซูมไม่ได้นะพี่น้องนะ ผมก็เลยต้องซูมมีดเข้ามาใกล้ๆเองแล้วมันก็คงจะไม่ชัดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นมีดเก่ามากนะครับเป็นมีดยุคโบราณโบราณเลยนะครับใบมีดนี่ก็ประมาณสักสามนิ้วได้นะครับ ประมาณสักสามนิ้วนะครับ นี่สวยงามนะครับ ได้มาจากหลังวัดหนองโพเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อเดิมเลยนะครับมีดเล่มนี้ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับขนาดปากกาพกติดตัวไปไหนมาไหนได้สบายนะทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับทำน้ำมนต์เสริมโชคชะตาของตัวเอง ทำน้ำมนต์ไว้พรมตามรอบบ้านไว้พรมตามบ้านนะครับเพื่อขจัดเสนียดจันไรและก็เสริมความเป็น สิริมงคลให้กับบ้านด้วยนะครับอะไรที่ติดขัดชีวิตจะดีขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ ทำน้ำมนต์ดื่มกินนะครับ ทำให้ ความเป็นสิริมงคลกับเราไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยนะครับถ้าเกิดว่าโรคนั้นไม่ได้เกิดจากความเสื่อมของร่างกายถ้าเกิดจากการถูกกระทำมานี่ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นเลยนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ เป็นมีดขนาดเล็กนะเป็นมีดขนาดเล็ก แต่วันนี้วิดีโอนี้น่าจะติดขัดหน่อยนะครับ มันไม่ชัดนะครับมันไม่ชัด กล้องตัวนี้ไม่ชัด นะครับ เป็นมีดขนาดเล็กที่มีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ฝักมีดเนี่ย ผมได้เอาไปรัดหวายไว้ใหม่หมดแล้วนะครับ ไม่ชำรุดง่ายแล้วไม่ชำรุดง่ายแล้วครับ ก็คงจะประมาณนี้แล้วมั้งครับนะครับเนื่องจากว่ากล้องมันติดขัดยังไงไม่รู้ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ชมวิดีโอผมมาถึงตรงจุดนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ ก็ถึงเวลาจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พ องค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง